ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ผมจิมมี่จิรเมธนะครับผมรับบทเป็นโฟมและต้าครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมแคมป์คุณอาทิตย์การจันทร์นะครับ รับบทเป็นคริสครับ
อืม character ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ในส่วนของผมนะครับผมโฟมก็ character ของเขาก็จะมีความเท่มีความมาดนะครับผมเพราะว่าก็เป็นดารานักแสดงในเรื่องนะครับผมทีนี้เขาก็มีปมในอดีตครับทำให้เขาเลยต้องย้อนเวลากลับไป ก็เลยตอนนั้นกลายเป็นชื่อต้าครับผมส่วนต้าเนี่ยจะมีความเป็นใสๆนะครับผมแต่ว่าในใจเขาก็มีปมบางอย่างอยู่นะครับผมทำให้เขาต้องมาเจอกับคริสแล้วก็ผ่านเรื่องราวต่างๆ มาด้วยกันนะครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับผม
อ่าเราบ้างครับ
ครับของผมก็จะเป็นคนแบบนิ่งๆ พูดน้อย จริงใจจริงจังทุกเรื่องครับ เวลารักใครก็จะรักยาก แต่ถ้าเวลารักใครมากก็จะรักมากครับ
อืมอันนี้คือ
แต่ก็ แต่ก็จะมีปมในอดีตเหมือนกันครับ
อืมใครเป็นพระเอกใครเป็นนางเอก
ครับผมเป็นพระเอกครับ
พอรู้ต้องมาเล่นคู่กันมันต้องคุยกันเยอะมากขึ้นมาหรือต้องปรับจูนยังไงบ้าง
ก็
ก็
ค่อนข้างเยอะแล้วผมเพราะว่าจริงๆส่วนตัวเราสองคนก็เป็นคนที่แบบขี้เขินทั้งคู่อะเนาะอืม
ตอนนี้ยังเขินอยู่ไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้ก็เขินอยู่
<laughs> เรามีการวิธีการแก้เขินกันยังไงครับเวลาแบบว่าร่วมงานเราเข้าซีนจะเข้าซีนด้วยกันอย่างเงี้ยหรือแบบตอนที่จะเข้าเวิร์กช็อปกันอย่างเงี้ยแก้เขินกันยังไง
ก็จะมานั่งคุยกันก่อนครับแบบปรับทัศนคติกันก่อนรอบนึงก่อนที่จะเข้าบทกันรอบนึงอะไรเงี้ยครับ
อืมระหว่างสองคนนี้ใครเข้าถึงยากมากกว่ากันเวลาถ้าต้องปรับกันอ่ะ
ก็จริงๆตอนนี้ก็ไม่มีใครเข้าถึงยากหรอกเพราะว่าเราก็ผ่านการเวิร์กช็อปแล้วก็การ train มานะครับทำให้ตอนนี้เราสองคนก็ค่อนข้างพร้อมครับแล้วก็เคมีก็เข้ากันดีครับผม
อย่างพอเวิร์กช็อปแล้วมันจะต้องหนักใจตรงไหนมากที่สุด
อืมน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตัวแล้วก็การพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าส่วนตัวเออตัวผมเองก็ยังเรียนอยู่ด้วยครับแล้วก็ต้องมาเวิร์กช็อปก็ต้องมีการแบ่งเวลาแล้วก็ทำการบ้านมาครับผม
มันหนักใจ
ก็ของผมก็มีการพัฒนาตัวเองครับ ไม่ว่าจะเล่นฟิตเนสหรือว่าออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เวลากลับไปที่บ้านผมก็จะอ่านบททุกวัน
อืมด้วย
ก่อนที่จะมาเข้าฉากครับ
ด้วยการที่ร่วมงานครั้งแรกจะต้องแบบว่าทำการปรับจูนกันยังไงบ้างคะในการแบบเวลาเวลาแบบอยู่นอกฉากอย่างเงี้ยเออ
ต้องคุยกันมากขึ้นไหม
ใช่ครับก็เรามีการคุยกันนอกเวลามากขึ้นนะผมเพื่อที่จะปรับในส่วนของบทแล้วก็เคมีของเราให้เข้ากันนะผมไม่ว่าจะเป็นเออเรื่องส่วนตัวหรือว่าปัญหาต่างๆเราก็จะปรึกษากันค่อนข้างบ่อยนะครับผมเพื่อให้เรามีความสนิทสนมกันมากขึ้นจนมาถึงวันนี้ได้ครับ
ครับ
อืม
ส่วนมากก็จะโทรคุยไม่ก็ไลน์คุยกันนะครับ
อืม
ระหว่างฉาก NC กับฉากบู๊หนักใจอันไหนมากกว่ากัน
อืมส่วนตัวผมว่าเออ NC ครับผม
หนักใจตรงไหน
ก็เป็นการเล่น NC ครั้งแรกของผมเลยครับผมที่เล่นกันจริงจังกับพี่แคมป์เนาะอืมก็ต้องมีการปรับตัวแล้วก็เวิร์กช็อปกันมาครับกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็ก็ยากพอสมควรนะผมเพราะว่าต้องใช้ความเคยชินครับผม
ด้วยความเป็นครั้งแรกของทั้งคู่มันมีการมาทำใจไหมว่าจะต้องมันหลาย take อย่างเงี้ยค่ะ
เออหรือมันต้องทำให้ผ่อนคลายกันยังไง
เออ
อืม ส่วนมากเราก็จะแบบทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยครับผมก่อนที่จะเข้าแต่ละฉากหรือว่า take เราก็จะมีการเอ่อบีฟกันเองหรือว่าจะมีทางของเอ่อทีมงานมาบีฟให้กับเราเราก็ต้องทำทำใจแล้วก็ทำสมาธิค่อนข้างมากพอสมควรก่อนที่จะเริ่มถ่ายครับ
อ่ะอย่างตอนเวิร์กช็อปมีคุยกันมาว่าถ้าทั้งเล่นฉาก NC มันจะต้องยังไงบ้างเปิดใจหรือว่าต้องจินตนาการอะไรยังไงบ้าง
ครับของผมมาผมแบบจะดูตัวอย่างก่อนแบบดูใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยแบบมานั่งปรับคุยกันว่าแบบเอออย่างนี้อย่างนี้ทำอย่างนี้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอย่างเวลาเข้าฉาก
เออ
เอ็น ซี แต่ละครั้งเนี่ยเราจะต้องแบบว่ามองหน้ามองตากันเพื่อที่จะให้แบบว่ามันเข้าถึง mood เข้าถึงอารมณ์กันได้เออ
เขินไหมถ้าต้องเออจ้องหน้ากันอ่ะ
ก็เขินนะผมจริง
ก็ แรกๆก็เขินครับแต่พอแบบเรื่อยๆไปก็อาจจะเขินเขินน้อยลง
อืม
ครับ
อย่างพระเอกเวลาเรามองหน้าเขาเราเขินเขาเราแบบเขินส่วนไหนในบนใบหน้าเขา
ๆลองมองลองมอง
แบบขับขึ้นมาสักงั้นกูงงเขินแล้วไง
เขินทุกส่วน <laughs> เขินทุกส่วน
เขินทุกตรงเลยเหรอ
เออ อันนี้พอเขินทุกตรงนี้มันต้องมองแบบมองหางคิ้ว
อ่า
มองไปจมูกหรือว่ามองติ่งหู
ก็ ถ้า ถ้าเวลาแบบเข้าฉากเงี้ยผมจะมองแบบ อาจจะมองแบบรวมๆหรือว่าแบบอาจจะหลบสายตานิดนึงแต่ว่าแบบไม่ให้กล้องเห็นอะไรเงี้ยครับ
แต่สายตาหลอกกันไม่ได้นะคะ
อื
เออ
ม
ไม่หลอกแน่นอนครับ
ความเสียง อ่ะแล้วเราอ่ะเราเขิน
แล้วเราเขินอะไรเนี่ย
ของผมก็ถ้าเฉพาะเจาะจงน่าจะเป็นเอ่อ อืมดวงตาครับผมใช่เพราะว่าแน่นอนทุกคนรู้ว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจนะครับ
เลยตอนนี้เตรียมไปแล้ว
จริงๆจริงๆผู้กำกับบอกไหมว่า NC มันต้องจูบจริงหรือว่าแค่แค่มุมกล้อง
ก็ NC ของเราก็มีทั้งสองแบบเลยครับผมทั้งจูบจริงแล้วก็ใช้ในเรื่องของมุมกล้องด้วยเพราะเราพยายามที่จะ adapt ให้มันเข้ากับยุคสมัยครับผมแล้วก็บาง take เราก็ต้องการความ real จากความรู้สึกข้างในของเราครับ
ส่วนตัวแล้วเราคู่เราอยากต้องการความเรียวมากน้อยขนาดไหนเพื่อให้แบบว่าแฟนคลับได้อินอย่างเงี้ย
อืมจริงๆเราก็ชอบความธรรมชาตินะครับผมใช่ครับ
แต่ถ้าพูดถึงความ real ในสมัยนี้มันก็คือ real ยิ่งกว่าทะลุจอตรงนี้เรามีความกังวลตรงจุดนั้นไหม
ก็ไม่ไม่นะครับผมส่วนตัวผมไม่กังวลเลยครับ
ผมว่าเลียวแน่นอนครับรอติดตามชมครับ
อ่ะเนี่ยเมื่อกี้การันตีว่า real แน่นอนมัน real แค่ไหน
<laughs>
ช่วยขยายความนี้พี่หน่อยพี่พลาดผมไม่ถูก
อืมก็
เราพูด ให้พระเอกก่อนพระเอกเมื่อกี้พูดมามัน
อ่ะ
real แค่ไหน real แน่นอน
ผม ก็อาจจะ มันจะ spoil ไปไหมอ่ะ
ไม่พี่อยากฟังตอนที่เราเวิร์กช็อปมัน real แค่ไหนที่ต้อง
ก็ซ้อมอาจจะแบบ เขาก็จะบอกว่าให้แบบชนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเราเขินไหมถ้าเขาจะต้อง real ขนาดนั้นอะ
ใช่ครับก็เรียกว่าตอน work ก็ ตอนถ่ายถ้าทุกคนเห็นเป็นยังไงก็ตอน work ก็ของจริงเลยครับเป็นอย่างนั้นเลยครับ
โอ
ก็คือพร้อมเสมอถ้าส่งมาส่งกลับกันแน่นอน
้
แน่นอนครับ
คิดไหมว่ากี่ take ผ่านถ้าต้องเป็น NC
อืมผมว่า น่าจะขึ้นอยู่กับตอนนั้นด้วยครับ <laughs> ว่า emotion ของเราเป็นยังไงหรือว่าความกดดันหลายๆอย่างหน้างานอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พวกเราก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดครับผม
อ่ะอ่ะแล้วฉากบู๊ล่ะกังวลใจไหมเพราะพี่เติร์กบอกเขาอยากได้เสมือนจริงหรือสมจริง
อ๋อของผมคิดว่าพี่เติร์กอะเขาจะหาคนมาแบบคอยประกบอยู่แล้วครับว่าแบบเออฉากนี้ฉากนี้ควรทำอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแบบฉากตีลังกาควรทำอย่างนี้นะอะไรเงี้ยครับ
จริงๆเราเคยมีผาดโผนอะไรอย่างนี้ไหมหรือว่าครั้งแรกเลยที่ต้องไม่ได้ผาดโผนอะไรขนาดนี้
ก็ ส่วนตัวผมอะผมเคยแบบขับเจ็ตสกีหรือขับวิบากอะไรเงี้ยมาก่อนผมรู้สึกว่ามันก็ไม่น่ายากที่จะแบบมาเล่นเรื่องเนี้ยครับแต่ว่ามันก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่แบบมาเล่นฉากบู๊ครับ
แล้วเราต้องเล่นบูมะ
ของผมก็เป็นบูครั้งแรกเหมือนกันนะผมผมก็ใช้อาจจะใช้ร่างกายจากประสบการณ์ที่เคยเล่นกีฬามาอะไรอย่างเงี้ยครับผมมาช่วยครับ
สุดท้ายแล้วให้ฝากหรือฝากตัวคู่เราว่าจะได้ชมเมื่อไหร่หรือว่าอะไรยังไง
ก็เอ่ออาทิตย์นี้เราก็จะเปิดกล้องกันแล้วนะครับ ก็ฝากคู่พวกเราสองคนด้วยนะครับผม Time the Series ก็รับรองว่าครบเผ็ดมันทุกรสแน่นอนนะผมฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ เข้มข้นแน่นอนครับอีกสองวันนี้เปิดกล้องครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ insert ก่อน